สวัสดีครับ พาคิน พาคินครับ <laughs> ตื่นมาก็กินนมเลย มาพี่เต้มานั่ง มานั่งตรงนี้ลูก หากันมาแต่ข้างนอกกัน เมื่อยวะสวัสดีครับพี่เต้
อืม สวัสดีครับ
ไปได้ยังมากิน
ได้ มีขนมปังกับกาแฟ
ขนมปัง กาแฟเนาะ โอ้เอาเท้าไปไหน <laughs> ได้กาแฟมา ถุงหนึ่งกินสามคนผู้ได้นี่ทุกคนนี่ มา แล้วก็ขนมเนาะอาหารเช้าเฮาได้มื้อนี่อาหารเช้าเฮาจะมีขนมปังแล้วก็กาแฟ กินกันสามคนสี่คน <laughs> พาคิน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเป็นไหม หืม อ่ะให้พี่ทำให้ดูซิสวัสดีทะสวัสดีครับทำยังไง
นี่ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับ เออเฮ้อบัว <laughs> มามามาดูดกาแฟก่อน หิวแล้วเนี่ย ตื่นมาก็หิวเลยเนี่ย กินกาแฟก่อนก่อนเริ่มงานเนาะ <laughs> เมื่อละบ้องจ้ะ หืม เอาไปทิ้ง
ไว้ไว้
จับไปจับมา
ขยะเลยลูก ทิ้งขยะเลย เอาไปทิ้งขยะ พี่เต้พาไปหน่อย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
จับดูสิพี่เด
อยากเอาออกไปถีบหมากหยานเนี่ย ออกของฟาวแลนเลย เข้ามาเข้ามา
กินก่อนกินขนมก่อน
มากินก่อนเร็วๆมากินก่อน
กินข้างล่าง
อ่ะบิบิครึ่งเลย บิครึ่งเลย
นะกินขนมก่อนสิ
<laughs> อย่าอย่าทำพี่ อย่าทำพี่ พี่ ให้พี่กินก่อนแล้วค่อยไปลูก อยากไปข้างล่างล่ะ อยากไปเล่นน้ำมันเพื่อนอยู่ข้างล่างอะไรได้ยินเสียงเขาวังหนึ่งนี่
ให้กินหน่อยให้กินหน่อย
<laughs> เอื้อมเลย เอื้อมเลย
เนาะ
ให้น้องสิให้น้องให้น้องจะกินไหมอ่ะ ให้กินสิ
กิน อ่ะ กินกินอ้าวอ้าวไม่เอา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 
อ่ะกินก่อน
ให้ไอ้กินก่อนสิ แป๊บเดียวลูกรอก่อน
อืม
อ่ะ
ไงพ่อบ้าน
เมื่อย
ไงวะ
อึกกระทึกอยู่แต่เช้า
<laughs> ตื่นมาต้องได้ไปก่อน ต้องได้พาไปก่อนทุกคนเอ้ยเด็กหน่อยเนี่ยเมื่อยน้ำเด็กหน่อยนี่ก็พอแล้ว ตื่นมาบ่อยากอยู่ห้อง ไป มาไปเล่นห้องอ้ายเด้อข้างหลังเด้ออย่าอย่าญาติของอ้ายเด้อ ต้องท้องแล้วแล้วก็ลุยเด้อบัดนี้ ลงงานกันอีกก่อน ออเดอร์ออเดอร์ ลูกชายก็ไปเด่นล่ะ
จังใหม่ทั้งหมด
หกไม้ เท่าเดิม
หกไม้หกสี หกลาย
ทำไมกระเป๋ามันร้อนจัง สั้น ลุยลุยลุยอันนี้ก็แม่นกันเลยนี่ อันนี้จะเป็นแขนยาวเนาะตัวนี้
เออ ตัวนี้สีนี่มันสองข้างบ่
ใช่ สีม่วงสองสองไม้ สีฟ้าสองไม้ ลุยลุยลุย ไก่จะสงกรานต์เลยโอ้ย ไม่มีตังกลับบ้านกันเลยเรา งานก็พอแต่ได้ทำ พอแต่ได้กินไปวันๆ
เป็นแล้วปีนี้เฮา กาวะ
หลังสงกรานต์สิมีงาน เขาอยู่บ่ พบ
ไปก็เป็นห่วงหลังสงกรานต์นี่แหละมันบ่มีงานปกติ
เนาะ ส่วนหลายหลังสงกรานต์งานแห่งขาดเลย
ปกติหลังสงกรานต์เรียบร้อยโลดงานร้านแต่ละร้าน
อืม
อุกใจเลยเนาะ
เพราะว่าส่วน ส่วนช่วงที่ว่างานหลายๆกันนะช่วงก่อนสงกรานต์นี่แหละเนาะ
อืม
แต่ขนาดก่อนสงกรานต์งานยัง พอแต่ได้เฮ็ด พอแต่ได้เฮ็ดกินไป แต่ละเดือนซื่อหลังสงกรานต์นี่แล้วเลยทุกคนเลย อ่ะกินได้กันลุยตัวนี้ก่อน ลุยตัวนี้ให้มันเสร็จไปก่อน
ตายอย่างแมว
ตายย่างแมวเลยเรา ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว เมื่อไหร่งานจะเข้าเยอะๆสักที เด็กขึ้นมาแล้ว เป็นไง เป็นไงเด็กสนุกไหม สนุกไหมหิวเลยใช่ไหม ฮะ ขึ้นมาเลยหิวเลยโหเหือแตกเหือแตน งานเฮากันแล้วเลยเหลือแต่เลี้ยงคอ เดี๋ยวสิให้พี่เตมาเลี้ยงคอให้เนาะ หลังจากที่พาน้องไปเล่นขึ้นมาก็สิให้เพิ่นมาซอยเลี้ยงคอ แล้วก็สิส่งห่านเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ไม่ว่างเลยลูกไฟ
ลูกค่อยนี่ไม่ว่างเลยนะ คิวไม่ว่างเลย พอน้องกวนก็พาน้องไปเที่ยว พอน้องเล่นอยู่ก็มาช่วยงานพ่อแม่ เก่งจังเลย สุดยอดใช่ไหม สุดยอดใช่ไหมพ่อ <laughs> ดีแต่มีพี่อ้วนตับมาช่วยเนาะ ช่วยเอาน้องช่วยทำงานซอย อ่าเดี๋ยวเฮาสิมาลงงานใหม่กันเลยป่านนี้ พ่อก็เตรียมลงงานใหม่แล้วค่ะ ส่วนงานเก่าป้าให้ลูกชายมาเลี้ยงคอก่อน เลี้ยงคอมัดส่งห่านเพิ่นเนาะ โรงงานใหม่แล้วบ่
ลงไหมเรียบร้อย
โอ้โห ตู้ปลาเจ้า ตู้ปลาเจ้านี่อันเคลื่อนที่ตลอดเลยเนาะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำ ตู้ปลาค่อยน้ำเน่าแล้ว
เคลื่อนที่ตลอดเลยบ่
อ่าเป็นที่ตลอด
<laughs> ได้เวลานอนแล้วใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวแม่เอานอนเด้อ
กินข้าวเสร็จ
เดี๋ยวให้พี่ ให้พี่ช่วยพ่อเรียงงานมัดงานก่อน เดี๋ยวไปส่งงานนะ
มา
เดี๋ยวเอาน้องคินนอนก่อนบ่านนี้ได้เวลานอนของเพิ่นแล้วเนาะ พี่กับน้องนอนแล้วก็พี่ก็มาช่วยงานได้นี่ สู้ๆไหมพี่
สู้
สู้ๆทำยังไงสู้ๆ
สู้สู้
<laughs>
เราอีกนะ
ประมาณจากโตงานเฮานี่
อะไรสาม
ร้อย สาม
สามสิบประมาณเนี้ย
ร้อยสามสิบเนาะ
สามสิบสี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละ
แล้วแหละเลี้ยงคอมัดคอก่อน ตอนแรกว่าสิให้พี่อ้วนเลี้ยงผู้เดียว โอ้คือสิใช้เวลาโดนเติบอยู่หลายโตอยู่ เดี๋ยวสิเอาน้องคินรับก่อนบัดนี้
มาสองตัว
ยังบ่ทันได้นอนอยู่เด้อนี่ตื่นมานี่เด้อ
บายยังไม่รอดเนี่ย บายมะขามบายมะม่วง เออ
เลี้ยงนี่มัดซิบมัดซิบเนาะมัดซิบแล้วก็ มัดคอมัดหยังเรียบร้อย
มัดไว้สิบตัว
แล้วก็เอาไปส่งเขาเนาะ
ระวังเข็มในหลงนะ
คลิปนี้เฮาก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อไผเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องนุ้งนิ้ง แฟมิลี่ นี่เด้อค่ะ โดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้าสบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับภาคิน
ครับผมสวัสดีครับ
ครั บบ๊ายบาย ไปหานอนบ้านนี่ <laughs> อยากไปปีนงานแล้ว
นอนได้ว่าเห็นไหนทำงานเนี่ย
นอนลูกนอนนอนนอนอย่ากวนนะคะ
สิ้นหรือเปล่า
มันยังแดดเดี๋ยวค่ำๆจังพาน้องลงอีกเทื่อนึง